เรื่องเขากระโดงโกงรถไฟมันมีอะไรที่ลึกมากกว่านั้นครับ เพราะจากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแข่งรถจักรยานชิงแชมป์โลก MotoGP อีก 5 ปีนะครับด้วยวงเงินงบประมาณเกือบ 4,000 ล้านบาทนำรายได้อู้ฟู่เข้าสู่บ้านใหญ่บุรีรัมย์เลยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ครับก็โดนตั้งคำถามแบบนี้ครับทำไมทั้งรายได้และผู้ชมลดลง แต่เหตุใดรัฐบาลยังให้การสนับสนุนของรัฐเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบตัวเลขการสนับสนุนของรัฐรอบนี้นะครับจากฝีมือของพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวล็อบบี้อยู่ข้างหลังนะครับเทียบกับสัญญาก่อนครับอยู่ที่ 50 ล้านยูโรนะครับแต่สัญญาใหม่นี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น 77 ล้านยูโรครับงานนี้นอกจากบ้านใหญ่จะได้รายได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับยังอาจจะใช้ MotoGP เนี่ยเป็นตัวประกัน เพราะว่าพื้นที่สนามจัดแข่ง MotoGP เนี่ยอยู่ในพื้นที่พิพาทกับรัฐในพื้นที่เขากระโดงครับถ้าเกิดว่ามีการเพิกถอนขับไล่ผู้บุกรุกพื้นที่ของรถไฟเนี่ยบ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยจะนำสัญญานี้เป็นตัวประกันหรือไม่เพื่อไม่ให้ขับไล่ได้ เนื่องจากว่ามีสัญญาผูกพันอยู่ ก็นี่แหละครับพรรคการเมืองที่บอกว่าเป็นพรรคเลือดน้ำเงินเทิดทูนสถาบันนะครับกับสนับสนุนการเบียดบังพื้นที่พระราชทานของเสด็จพ่อร.5ที่ให้การรถไฟ และเอาไปใช้หาประโยชน์เข้าตัว เรื่องนี้คุณจะตอบคำถามกับสังคมว่ายังไงครับ